นางเศร้าเมื่อยคนมั่งไงพูด
นิมนต์ไปเจ้าค่ะนิมนต์ไปเจ้าค่ะ
นิมนต์ไปจะได้บ่แม่นพระ
บอก
ละถึงเวลาแสดงแล้วแนวได้ดีเอ้ยสิเปิดปาน ก่อนสินำผลงานบริการพวกแม่ป่าหันมา เว้าดอกจมมน ละจังว่าสาธุสาธุ สาธุเด้อพวกพ่อตู่แม่สน ได้พ้นก่อนอกความโคก ยกคู่ขายถวายแทนให้หมู่แฟนเพิ่นยั่วยอง ให้เสียงห้องน้อเสียงห่าวผู้สาวฟังดังกอดเขา ละจุดธูปบูชาธรรมขอทางนำเทพเจ้าให้มาเข้าดอกของใจ ละคือเดียวใดกาให้ได้ น้อให้ได้กันสมดังน้อใจหมาย ขอถวายเทียนทองเจ้าแม่ธรณีไทย ขุดนาคเนาในพื้นบาดาลเอ้ยดอกเมืองลุงแพ้ลิดมา ให้หัวตุ่มขันบังหุ่มอย่าปล่อยวาง ยกข้าถามากล่าวอ้าง อย่าให้ยางล้อผิดของ อมข้าทาลิ้นท้องให้เพื่อนมองอยู่ถึงหาน งามปานพิมพ์ปานแต้มแผ่นเหลียวแนมให้ใจอ่อน ลายางห่วงเหงาหาวนอนขอวิงวอนตลอดสิ้นอินทา ไทย ให้หลวงมาไว้เดียนอ โอ้ย ละนา
ขอเชิญพระองค์และพระมเหสีประทับพระบัลลังก์พระเจ้าค่ะยืนดนบ่ได้ดิ
เป็นหยัง
เบาหวานกับความดันสิขึ้น
วายเจ้าของบ่
แมนเดี๋ยวก่อนสิเข้าสู่ลำเลียงต่อก่อนขออนุญาตครับแจ้ง วัตถุประสงค์ที่ทีมงานพระเอกขับลงไปแผ่จตุปัจจัยจากพี่จากน้องรวมกันอนุโมทนาบุญขอกับทางวัดวารามอีกส่วนหนึ่งพี่น้องร่วมกันบริจาคกันมากคนละเล็กคนละน้อยตอนนี้ทางคณะกรรมการได้เช็คยอดเงินเป็นที่เรียบร้อยยอดเงินที่พวกเราร่วมกันบริจาคมาสำหรับค่ำคืนนี้
เลขที่ออก
10,222 บาทเอาขอเสียงปรบมือในความสมัครสมานร่วมกันคนละเล็กคนละน้อยขอพี่น้องเจริญรุ่งเรืองกันสุขุสุขคนเด้อท่านมาเท่าเด็กก็ให้ได้กลับขึ้นไปลอยเท่าพันเท่าขอให้พี่น้องมีแต่คนรวยๆสาธุเอาฟังลำมาที่นี่
จากขินคือน้ำข่าเป็นราชาตุ่มไพ มีมเหสีเคียงขานคอยตุ่มไพนคร เดี๋ยวนี้เกิดเรื่องฮอนมีหงใหญ่มาคอยจับ มากินคนในเมืองอยู่ทุกวันสิเบิดเกี่ยง บ่เห็นยังคงเบิดแผ่เบื่อเลือแนวสิสืบต่อ น้องพี่เอ๋ย
เพคะเสด็จ
พี่คิดว่าจะเอาปทุมมาหน่อยๆเข้าเสียงไว้ในกอง น้องพี่มีความคิดเห็นว่าจังไดฮะ
เสด็จพี่เพคะ บ้านเมืองของเฮาทุกมือนี้บ่คือเก่าคือหลังเพคะ น่ากลัวเหลือเกินและเกิดอาเพศ สิ่งที่หม่อมฉันเป็นห่วงที่สุด ก็คือประทุมมาน้อยพระธิดาน้อยของเราเพคะพระองค์
แม่นแล้ว
เฮาสิเหตุจังใดดีที่ว่าจะให้ลูกปลอดภัยนะเพคะ
ผู้ใดผู้ใดก็ต้องฮักลูกเอง
ปทุมมา
เพคะเสด็จพ่อ
อยากไปไกลๆพ่อมาดูปทุมมา
คอยบอกคอยจากัน
มีอย่างไหนเนาะพระองค์เอ้ย
คือจังสี่ดอกปทุมมา ตอนนี้บ้านเมืองเขาเกิดเรื่องเกิดห่อนขึ้นแล้ว ตอนนี้มีหงใหญ่มาคอยจับรัษฎรบ้านเมืองเขากินตายไปคนละคนสองคน เสด็จพ่อ ว่าปทุมมาจะเกิดอันตรายพ่อว่าเสียปทุมมานี่เข้าไปเสี่ยงไว้ในกอง ปทุมมาสิว่าจะไหนล่ะ
เสด็จพ่อเพคะ ปทุมมาว่าอยากไปเพคะ
ว่าอยากไป ว่าได้เด้ปทุมมา เพื่อความปลอดภัยของปทุมมาเอง ทุกคน เป็นห่วงปทุมมา
แม่นแล้วพระองค์
ซอยบ่ซอยบ่เนี่ยเป็นยังลูกเข้าบ่เข้าไปไหม
เสด็จพี่
เสด็จแม่
ปทุมมาลูก เจ้าหูจักบ่ลูกหลา
ไม่อย่างน้อเนาะ
น้ำกะสิเกิดท่วมฟ้าปลากะสิกินดาว ประชาชนบ้านเมืองของเฮาล้มตายและแน่ละนะ เพื่อความปลอดภัยของลูก แม่สิให้ทหารอำมาตย์ เอาเจ้าเข้าไปอยู่ในกล่องเพื่อความปลอดภัยเข้าไปซะนะลูกหลานเนาะ
บ่เพคะ ปทุมมาบ่ไป
ปทุมมา
ไปซะนะลูกหลาน
จะได้ปทุมมาก็ต้องเข้าไปอยู่ในกล่องทหาร เอาปทุมมาเข้าไปอยู่ในกล่องเดี๋ยวนี้
ครับผม
อามาตย์ผู้โหดไล่
ไปครับ
ตอนนี้หกไงมันไก่เข้ามาเนี่ย เอาเสียรอดซาก็ได้
แม่นแล้วพ่อเอ้ย
เสด็จแม่
โอ้ยเนาะ
ปทุมมา
อ่ะเพื่อความอยู่รอดปฏิดาเอ้ย
เสด็จพี่ไปคะ
โอ้
ผมฉันสงสารลูกเหลือเกินไหมคะเสด็จพี่
น่าสงสาร
ทำใจนะเพื่อความปลอดภัยของลูกของเขา
แม่น
ท่านอามา
พระเจ้าค่ะ
ปทุมมาเขาไปอยู่ในกองแบบนั้น สิมีแผนแบบการแบบใดอีกต่อไปฮะ
แผนการบ่พงคนเขาไปอยู่ในกล่องเนาะ ก็มาคิดพอสภาพได้บัดนี้ที่นี่มัดเข็ม คนไปอยู่ในกล่องแม่นว่าเวลาขี่เวลาตรวจอู้มันสิบ่เหม็นกลุ่มกล่องอยู่เดียว
ก็จะไปขี่ใช้กองไหมเนาะ
ไอ้นี่มันปวดเนาะเอ้าเดี๋ยวผมฉันจะไปจัดการเองพระองค์ฟ้าพระไทยเธอรีบออกเดินทางเถอะพระองค์เฮ้ยไม่ยังละบัดนี่
ไป
ไปละไปละไปละ
มาแล้วพระองค์
ฮะ
รีบไปเถอะไหมคะพระองค์
ไปละเจ้าค่ะ
มาแล้วพระองค์
ฮะ
งูมาแล้ว
งูมาแล้วนั่น
มันมาแล้วบ่ไป
คิดทหาร
พวกเขา
ไป
เสนาอามาตย์จูหัวบ้างมัดละพระองค์
รีบเตรียมตัวตาย
เอาไปหาที่หลบกันต่อไป
พระเจ้าค่ะเตรียม
ไป
รีบไปเถอะไหมคะพระองค์อย่าประทันเหตุการณ์นะไหมคะ
ตัวตายเถอะพระองค์เอ้ย เดี๋ยวผมฉันจะไปอารักขาพระธิดาพระเจ้าค่ะ
และในตอนนี้ส่งจดหมายมาถึงน้องซ่อนสามซองให้เปิดอ่าน ละยานบ่ตาหวานส่งซองเดียวคงขาดได้จับซองซ้อน เข้าใส่ซ้ำ ละยามฝนตกสองมันคงเปียกน้ำจังสอนเพื่อสบายใจ ละลองยังงงซ้ำว่าอีเอ้ยอายเห็นตองบ่ถึกแล้ว ละเห็นสามสองกะจะมัวคันแขว อ่านทางใน ใจตั้งต่อ ละเหตุผลที่เพียงพอ เนื้อจอมอหนึ่งการแต่สองสอน ใส่ทั้งสามเด้อคนงาม โอ้ยนอโอ้ยนอโอ้ยละนา
เดี๋ยวสลา
จดหมายใครมีสามซ้อนส่งน้องมาเป็นประจำห้ามงงเก่าๆคนเดิมส่งมาเป็นเทอมจำไม่อนงจากชายบ้านที่ป่าดงคนจนที่ยังรักนางก็ความมีไม่มากมายจากชายที่ไร้คนมองครวญครางจะตอบไม่ตอบพี่ไม่บังคับตามใจเอวบางพี่ดังคนหมดหนทางวิงวอนอ้อนแฟนเห็นใจ